<laughs> ไปเบิ่งกัน <laughs> ไปเบิ่งกัน
โอ้เขาก็ไปบ่ได้แล้ว
เออ เอาพอไปได้อยู่ เด้อพี่น้อง โอ้ป่ามันเลี้ยวเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อป่าซ้ำนี่ <laughs> หาตูครับผมเลี้ยวเลี้ยงอยู่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมครับผม ครับวันนี้พบพ้อกัน ในมือฝนตกลิ้นพี่น้อง ครับวัน พุธที่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกครับผม <laughs> ที่จำวันที่ผิด ครับพี่น้อง อันนี้บ่าวไพศาลกับ สิพามาว่านแหครับผมว่านแห นี่นะครับพี่น้องไม้ ตรงนี้เป็น <coughs> ตะฟังพังครับผมมองยกสะดุ้งเลยพี่น้องพี่น้องเคยเบิ่งคลิปเก่าๆก็สิจำได้ครับผม ยกสะดุ้งนี่แหละ มันจะมีสองหมองพี่น้องพูนถัดไปอีกหมองนึงนี่ปลายมือผมนี่แหละ ถัดกกไม้ไปหมองนึงกับตะฟังพัง วันนี้ว่าสิมาวานตอนบ่ทันได้มืดพี่น้องมันสิถืกบ่ ครับ กับปกติแล้วกับปกติแล้วผมก็ วานช่วงมันมืดเนาะครับก็บ่ค่อยเห็นพอเท่าที่ควร ครับมื้อนี้ก็สิ มาวานตอน เอ่อ พอเดี๋ยวเรียนแสงอยู่ครับผม ไม้กับน้ำนิ่งๆพี่น้อง ฝนตกลิ้นครับผมฝนตกลิ้นเบิ่งว่ามันสิสิมีป่าบ่ครับ ฝนตกลิ้น ปกติแล้วเอาเอาเลยพี่น้องเอาเอา ฮ้อนๆป่าขึ้นดีครับผมวันนี้ อากาศแบบนี้ฝนตกลิ้นเบิดมือเลย พี่น้องก็คือสิหนาว เบิ่งว่ามันสิมีป่าบ่ครับผม มึงพี่น้องน้ำบกเก่า นี่พี่น้องเปียกเบียดบ่กูจักเทีย <laughs> เปียกเบียดบ่กูจักเทีย เบิ่งว่าบ่ทันได้มืดมันสิมีป่าบ่พี่น้อง ปกติแล้วก็ เมื่อวานช่วงมันมืด เกือบมันถึกเบ็ด <laughs> เกือบเป็นของเบ็ดพอดีครับ เอา ลงไปรุ่นพี่น้อง ลงไปรุ่นครับผม ติด ทั้งสามล้อเลย <laughs> โอ้
สายไฟหลุดเลย
ฝนตก ฝนตกแบบนี้ ทุลักทุเลเลย
ตายเลยเฮาบ่ได้เฮ็ดสวน
<laughs> มื้ออื่นคันมันแดดออกมันก็ติพอได้กล้ามอยู่เนาะ
มันมีฝนอีกบ่มื้ออื่น
บ้านนี้ ห้วยเขาว่ามี หลายมืออยู่เด้ล่ะ
โอ้ย
บ่แม่นฮอดอันวันศุกร์พุ่นติ พุ่นน่ะ
ตายตายตาย
แม่นหน่อยๆเม็ดมาเอามาถมใหม่
คือว่าติดคักว่าเก่าสิละ
<laughs> ไปเบิ่งกัน <laughs> ไปเบิ่งกัน
โอ้ยเขาก็ไปบ่ได้แล้ว
เออ เอาพอไปได้อยู่ เออคันคันขึ้นมันหนักมันอาจสิฟรีคือได้ แง่มึงนี่เฮ็ดจังได๋ <laughs> โอ้ใครเนี่ย <laughs> ใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ <laughs> ติดล้อ เออ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ว่านแหไว้ ว่านแหไว้ว่าได้เบิ่งเฮีย มันมันออกบ่ละติกันมีป่า <laughs> โอ้เบิ่งพี่น้อง ทรหด ทุลักทุเลครับฝนตกลิ้นมาใส่หนทางพี่น้องมันเป็นดิน ดินไหหน้าครับ ว่าอยู่ ฝนตกลิ้นๆหนึ่งสินี่โอ้ยคัก รถอันซาเล้งครับเพิ่นไม่เอาผัก เฮ้ย บัดนี้ก็สิลงไปเบิ่งเหียได้บัดนี้ เป็นจังได มีป่าบ่ โอ้ยพี่น้อง วัน วันขึ้นโคกมาเนี่ย ยังบ่ป่า เอา เมียง สวยแล้วพี่น้อง ของยังน่ะ ตะเกาคือบ่ของ มีป่าบ่ มันคือเมื่อวานย่ำคืนบ่ย่ำแรงบ่ครับ ทดสอบเบิ่งครับพี่น้องฝนตกลิ้นนี่ อืม กระมังตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ กระมังตัวหนึ่งครับผม โอ้ยปลาหน่อยไม่มีพี่น้อง มันออกเบิด <laughs> โอ้นี่ พี่น้อง ปลากระมังตัวหนึ่งครับผม นี่ โอ้ยมี พี่น้องตัวปลา มันก็บังตัวเดียวคอรอ เนาะมันตัวเดียว <laughs> ปกติได้ปลาน้อยนั่นไรครับ โอ้ยเมียมาท่านเศร้าอีกพี่น้อง ครับเบิ่งว่ามันที่ใดคือหมู่บ้านบ่ หมู่บ้านหมู่กวนนี่แหละครับ กวน ลงไปแล้วพี่น้อง โอ้ยมีน้ำบ่น้อมีน้ำบ่น้อ โอ้โหน้ำตัวนี้ อุ้ยผิดทางแล้วพี่น้องขึ้นไปขึ้นไม่ขึ้นไม่ เบิ่งดูทางลงพี่น้อง อุ้ย มันคือเมือนแต่ประเทศเนี่ยฝนมันที่ขึ้นได้ปะล่ะ <laughs> ว่านเหียลงไปแล้วสิขึ้นได้ปะเนาะ เอียง มือนั้นมันบ่ฝนบ่ตกเลยพี่น้องบ่มือนได้ปะนี่ มี ขึ้นได้ปะเนาะบัดสุดท้าย โอ้ย อีกอย่างรองเท้าบ่ได้ใส่ใส่ก็บ่ได้ครับ แถมมัน ดินมื่น ดินมื่นอีกต่างหาก โอ้น้ำมันบกพี่น้อง น้ำมันบกครับ นี่ก็ต้องลงลงไปหนีเลยพี่น้อง นี่ได้ นี่ โอ้เย็นเด้อล่ะ เย็นตัวล่ะ เฮ้ย มีปลาบ่ โอ้พี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับยางทุลักทุเล นี่ครับ ปลาตะมองตัวหนึ่ง ตัวที่สองเป็นปลาย่อน ครับปลาย่อนเมียก มีเงียงครับ ตัวที่สาม ปลาตะมองน้อย แต่ละก็เห็น สามสี่ตัวที่มันหลุดออกเห็นตะเกียบ <laughs> สงสัยหลุดออกมั้งเออนี่ นี่ครับปลาตะมองสาม สามตัวพี่น้อง โอ้ ได้ปิ้งอยู่ครับแต่ว่าประมาณ <laughs> ครับ ได้ปิ้งอยู่ครับประมาณ เอาเลยพี่น้องฝากไว้ครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินครับพี่น้องก็ เลิกจากการจากงานครับผมก็มาทดสอบเรื่องมึงว่า มือฝนตก ฝนตกอากาศหนาวๆเย็นๆนี่ มันสิมีป่าถือบ่ ครับผมก็ทดสอบเบื้องแล้ว วานตึงเครื่องแบบวานลงไป ตะฟังพัง <laughs> ก็ผมสิมันก็คือมือก้อนนี่ผมได้สามสิบตัวพี่น้องวานลง สามสิบตัว อยู่นี่ก็ได้สิบกว่าตัวอยู่ ครับมื้อนี้ มื้อนี้มันบ่ทันได้มาจะได้บุ <laughs> มันบ่แม่นมือหมานเอาฝากไว้ครับผมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาวานใหม่มาแก้มือใหม่ก็แล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ปิ้งอยู่ครับ โอ้ยเมียพี่น้อง <laughs> เมียแห้งขึ้นลงตา มันสั้นครับมันสั้น ครับสำหรับวันนี้บ้าประสานครับผม กามลาครับผมสวัสดีครับ โอ้สั้นสั้นสั้น โอ้พี่น้อง นี่ครับ ปลาบ้านเฮียเฮา หาหาโต <laughs> พอดีก็มันซาวไอรีปิ้ง ปิ้งไปขิงขา วายเปียใหม่พี่น้อง ปลาเข็งไงครับมาตาบ้านยา เดี๋ยวยังอุ่นไหมพี่น้อง เมนูปิ้งปลาได้พี่น้องมัน เมนูปิ้งปลาครับผม ปวดโอ้มันขนาดได้พี่น้อง ปลาอีเปียงไงปลากระมัง โอ้ยมันมันย่อยหยดหยดลงพุ่น ปวดแถว